สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ปุ๊กปิ๊กจะมาพาน้องๆไปเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในหัวข้อเรื่องพระมหากษัตริย์ของชาติไทย ซึ่งมีครูผู้สอนและครูประจำวิชาคือ ครูพเยาว์ ไชยชนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้พร้อมๆกันครับ หนึ่ง อธิบายความหมายของพระมหากษัตริย์ไทยได้ สอง บอกความสำคัญของพระมหากษัตริย์ของชาติไทยได้ สาม ถวายความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยได้อย่างถูกต้อง น้องๆพร้อมกันหรือยังครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยครับ พระมหากษัตริย์คือผู้ที่ปกครองแผ่นดินให้เกิดความสงบสุข ชาติไทยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศนะครับ สัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ เช่น ธงมหาราช เพลงสรรเสริญพระบารมี นี่คือภาพของธงมหาราชนะครับ ธงมหาราชคือธงประจำพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใช้ประดับพระราชพาหนะ และเหนือพระราชมณเฑียรที่ประทับ ลักษณะเป็นธงสีเหลืองสี่เหลี่ยม มีตาครุฑพาสีแดงตรงกลางธงครับ น้องๆทราบไหมครับว่าปัจจุบันนี้พระมหากษัตริย์ของชาติไทยเรามีกี่รัชกาลแล้วครับ อ่า ตอนนี้นะครับ รัชกาลปัจจุบันที่ดำรงตำแหน่งปกครองประเทศอยู่นั่นก็คือรัชกาลที่สิบครับ เรามีมาถึงสิบรัชกาลแล้วนะครับ เอ แล้วน้องๆทราบไหมครับว่าพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบนี้มีพระนามว่าอะไร อ่า นี่ก็คือพระนามของรัชกาลที่สิบนะครับ โดยย่อคือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบครับ หลังจากนี้เรามาฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีกันเถอะครับ
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานโลกพระภูมิบาลบุญญาดิเร เอกบรมจักริน พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด ทรงสริต ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
เป็นไงกันบ้างครับน้องๆ ได้ฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีกันไปแล้ว รู้สึกซาบซึ้งกันบ้างไหมครับ น้องๆครับ ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนคนไทยนะครับ เราต้องมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ครับ แบบฝึกหัดวันนี้ให้นักเรียนเขียนพระนามของพระมหากษัตริย์ไทยลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับ และในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ